นายกรัฐมนตรีครับนำแถลงข่าวผลการดำเนินการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีรวมพลังคนไทยต้านภัยสแกมเมอร์กองบอกนะครับถึงผลการปราบอาชญากรรมไซเบอร์ เจ็ดพันสี่สิบสี่ คดีคืนเงินผู้เสียหายกว่า สามร้อยสิบสอง ล้านบาทผ่านโครงการ Money Cashback ที่ห้องประชุมแจ้งยอดสุขอาคารศูนย์ฝึกอบรมสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการแถลงข่าวผลการดำเนินการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีภายใต้แนวคิดรวมพลังคนไทยต้านภัยสแกมเมอร์ United Thailand Against Scammer โดยมีนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลเลขาธิการนายกรัฐมนตรีมีพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและมีผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเข้าร่วมในครั้งนี้ ทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีเองครับได้บอกว่ารัฐบาลให้ความสำคัญอย่างยิ่งครับต่อการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งสร้างความเสียหายต่อประชาชนและระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย ก็ได้ประกาศให้การปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นวาระแห่งชาติโดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเร่งรัดดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งนี้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้รายงานผลการปฏิบัติว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมถึง แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับมีผลการจับกุมคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีรวม เจ็ดพันสี่สิบสี่ คดีผู้ต้องหาเนี่ย เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน โดยเป็นคดีสำคัญระดับเครือข่าย เก้าสิบ คดี ผู้ต้องหาอีก สามร้อยสิบห้า คน คดีเกี่ยวกับซิมผีและบัญชีม้า เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คดีครับมีผู้ต้องหา เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คนและยังมีคดีที่เกี่ยวกับการพนันออนไลน์อาวุธปืนและอาชญากรรมบนโลกไซเบอร์อื่นๆอีกกว่า สามพัน คดี พร้อมทั้งมีการสกัดกั้นการเดินทางออกนอกประเทศของคนไทยที่ถูกล่อลวงให้ไปร่วมขบวนการสแกมเมอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครั้งรวม สองร้อยหนึ่ง คนด้วยกัน ทางด้านของการเยียวยาผู้เสียหายนะครับโครงการ Money Cashback สามารถคืนเงินให้กับผู้เสียหายได้แล้วกว่า สามร้อยยี่สิบสอง รายรวมเป็นเงินเนี่ยมูลค่ากว่า สามร้อยสิบสอง ล้านบาท โดยเฉพาะวันนี้ครับมีผู้เสียหาย สามสิบเอ็ด รายที่เดินทางมารับเงินคืนในงานก็รวมเป็นเงินกว่า สิบสี่จุดหก ล้านบาทนอกจากนี้นะครับยังมีการปิดกั้นเว็บไซต์และแพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์และการกระทำผิดกฎหมายอื่นๆรวมกว่า สามหมื่นแปดพัน ยู อาร์ แอล ด้วยกันแล้วก็บัญชีสื่อออนไลน์กว่า แปดพันแปดร้อย ครั้งครับรวมถึงการตรวจสอบเสาส่งสัญญาณและสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตตามแนวชายแดนอีกกว่า หนึ่งพันหกร้อย จุดเพื่อเป็นการป้องกันการนำไปใช้ในกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย ภายในงานครับมีการจัดแสดงผลการดำเนินงานใน ห้า โซนหลัก ซึ่งโซนที่หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของ War Room ศูนย์ต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์ ที่ทำงานร่วมกับธนาคาร ผู้ให้บริการโทรคมนาคม และหน่วยงานด้านการเงิน เพื่อเร่งระงับความเสียหาย และติดตามเงินคืนให้กับประชาชน โซนที่สองครับเป็นโครงการคืนเงินให้ผู้เสียหายครับ Money Cashback และโซนที่สามเป็นเรื่องของผลการปฏิบัติงานของกองบัญชาการต่างๆ และเครื่องมือประชาสัมพันธ์ ก็คือเตือนภัยไซเบอร์ อย่างเช่นแอปพลิเคชัน Cyber Check และโครงการ Cyber Vaccine เพื่อให้ประชาชนรู้เท่าทันภัยออนไลน์ โซนที่สี่ครับเป็นการบรรยายพิเศษนะครับโดยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และในโซนที่ห้าครับประกาศเจตนารมณ์ร่วมรวมพลังคนไทยต้านภัยสแกมเมอร์ ห้า โซนด้วยกันครับในงานนี้นายกรัฐมนตรีครับย้ำว่ารัฐบาลเนี่ยจะสนับสนุนสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างเต็มที่ครับเพื่อที่จะยกระดับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด พร้อมขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับให้ร่วมกันแจ้งเบาะแส แล้วก็ช่วยกันสร้างภูมิคุ้มกันในสังคมออนไลน์ ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อความปลอดภัยของประชาชนและเพื่อให้สังคมไทยปลอดภัยจากภัยสแกมเมอร์ได้อย่างแท้จริง
ตำรวจบุกจับ สี่ ชาวจีนค่ะ เชื่อมโยงเครือข่ายสแกมเมอร์ ลอบเช่าคอนโด ก่อเหตุดัดแปลงคลิปวิดีโอผ่านระบบ เอ ไอ เข้าทำธุรกรรมผ่านธนาคารจีน เพื่อฟอกเงินที่ได้จากการหลอกลวงเพื่อนร่วมชาติค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าทลายฐานปฏิบัติการสแกมเมอร์ชาวจีนกลางกรุงค่ะ ย่านสุขุมวิท หลังสืบทราบว่ามีการลอบเช่าคอนโดมิเนียม ใช้เป็นแหล่งตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยแอปพลิเคชัน เอ ไอ นำภาพนิ่งมาดัดแปลงให้เคลื่อนไหวเหมือนหน้าจริง เพื่อใช้ยืนยันตัวตนในการทำธุรกรรมการเงินกับธนาคารในประเทศจีน โดยเงินที่หมุนเวียนค่ะก็เป็นเงินจากการหลอกลวงคนจีน และฟอกเงินกลับเข้าระบบ พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้เปิดเผยค่ะว่าการจับกุมในครั้งนี้ขยายผลจากข้อมูลหลายด้าน ก่อนนำกำลังเข้าตรวจค้น พบของกลางโทรศัพท์มือถือกว่า หกสิบ เครื่อง คอมพิวเตอร์ สี่ เครื่อง แบ่งใช้สำหรับตัดต่อคลิปแล้วก็เปิดบัญชีธนาคาร นอกจากนี้ค่ะก็ยังพบยาไอซ์บรรจุถุงซิปล็อก สอง ถุง อยู่ระหว่างการตรวจสอบน้ำหนักพร้อมกับจับกุมผู้ต้องหาชาวจีน สี่ คน เดินทางเข้ามาไทยด้วยวีซ่านักท่องเที่ยวเมื่อเดือนก่อน สอบสวนเบื้องต้นค่ะ ทั้งหมดก็รับสารภาพค่ะว่ารับงานจากกลุ่มสแกมเมอร์ชาวจีน ผ่านแอปพลิเคชันหนึ่งค่ะ โดยมีรายได้รายเดือน และโบนัสหากทำงานสำเร็จเกินเป้า ก่อนหน้านี้เคยทำงานในเครือข่ายสแกมเมอร์ที่กัมพูชาและมาเลเซียตำรวจใช้วิธีแฝงตัวเป็นช่างเข้าเก็บข้อมูลค่ะ จนพบพฤติกรรมชัดเจน จึงขอหมายค้นจากศาลอาญาเข้าจับกุมคาหนังคาเขา เบื้องต้นนะคะก็แจ้งข้อหาร่วมกันเป็นอั้งยี่ มีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ และมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต ขณะนี้อยู่ระหว่างขยายผลตรวจเส้นทางการเงิน และข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อหาผู้ร่วมขบวนการและต้นทางการเงินที่แท้จริงต่อไปค่ะ
นายกรัฐมนตรีครับได้เดินทางลงพื้นที่ไปอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อที่จะไปปฏิบัติภารกิจครับติดตามการปฏิบัติหน้าที่ส่งกลับบุคคลต่างชาติที่ได้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อไปติดตามการปฏิบัติหน้าที่ส่งกลับบุคคลต่างชาติครับที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจากศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมากองทัพภาคที่สามตำรวจภูธรภาคหกและสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองโดยมีนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยมีนายชูชีพพงษ์ชัยรองปลัดกระทรวงมหาดไทยกำกับการปฏิบัติราชการพื้นที่ภาคเหนือและนายนฤชาโคสาศิวิไลหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยร่วมภารกิจในครั้งนี้ครับ โดยนายสวนิตสุริยกุลณอยุธยารองผู้ว่าราชการจังหวัดตากรับได้รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตากครับก็นำข้าราชการทหารตำรวจสมาชิก อาสารักษาดินแดนและก็ยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับร่วมสนับสนุนภารกิจครั้งนี้ ทั้งนี้เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาก็ได้มีการส่งชาวอินเดีย สองร้อยเจ็ดสิบ คนกลับต้นทางพร้อมขึ้นบัญชีดำหลังหลบหนีจาก เค เค Park เข้ามาในประเทศไทยครับโดยทางการอินเดียเนี่ยได้จัดเครื่องบินขนส่งทางทหาร ซี หนึ่งสามศูนย์ มารับที่ท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอดจังหวัดตากทั้งหมด สอง เที่ยวบิน สำหรับชาวอินเดียกลุ่มนี้ครับผ่านกระบวนการคัดกรองตามกลไกการส่งต่อระดับชาติไม่พบข้อบ่งชี้การเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ซึ่งทั้งหมดถูกแจ้งข้อกล่าวหาก็คือเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตและรับโทษตามคำพิพากษาเสร็จสิ้นแล้วโดยทางตม.ก็จะเสนอรายชื่อชาวอินเดียกลุ่มนี้ครับเพื่อขึ้นบัญชีคนต้องห้ามหรือแบ็คลิสต์ไว้ก่อนครับ โดยวันนี้ครับทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้พบหารือกับเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยเพื่อย้ำความร่วมมือด้านการบริหารจัดการบุคคลต่างชาติและความร่วมมือด้านความมั่นคงชายแดนในกรอบทวิภาคีหลังจากนั้นไปติดตามการปฏิบัติหน้าที่และรับฟังบรรยายสรุปจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมากองทัพภาคที่สามในมิติความมั่นคงและอาชญากรรมข้ามชาติรวมไปถึงตำรวจภูธรภาคหกครับในมิติการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชายแดนและสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในการตรวจสอบข้อมูลและการดำเนินการส่งกลับ จากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบนโยบายและสังเกตการ ส่งกลับบุคคลต่างชาติสัญชาติอินเดียจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน ขึ้นเครื่องบินโดยสารของอินเดียแอร์ฟอร์ส ภารกิจครั้งนี้ครับแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลภายใต้การนำของนายกอนุทินชาญวีรกูลให้ความสำคัญนะครับกับการบริหารงานชายแดนอย่างเป็นระบบมีมาตรฐาน เพื่อป้องกันการนำพาบุคคลเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย อาชญากรรมข้ามชาติ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ การค้ามนุษย์ และการนำไปใช้แรงงานผิดกฎหมาย พร้อมยกระดับความร่วมมือกับประเทศคู่มิตร โดยเฉพาะอินเดียครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศต้นทางสำคัญ และก็เน้นการป้องกัน ปกป้องประชาชน รวมถึงทำงานบนหลักสิทธิมนุษยชนด้วย